สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้
วันนี้ ถา
หา
จะไปเที่ยวไหนคะ
จะมาเที่ยวเซเว่น
จริงเปล่า ถาพาใครไปด้วย
พาเด็กไปด้วย
อ่าไหนยายแต๋วชวนหน้าหน่อยจ้า ก่อนชมคลิปนี้ ฝาก
ขอขอแกะเรียนให้เอาเนื้อฉาย
โอเค ส่วนถาจะพายายไปเที่ยวไหนนั้น ตามไปดูกันเลย
ตามมาดูกันเลย
ไปเพื่อนๆ
ไปเพื่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้
วันนี้
เราก็อยู่ที่
ที่
วัดถ้ำ
ถ้ำ
ถ้ำอะไร
ถ้ำเสือ
ถ้ำเสือจังหวัด
ถ้ำเสือถ้ำเสือ
กาญจนบุรี
นี่
อ่า เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นไปที่ไหนนะคะ
ที่
ขึ้นไปกระเช้า ขึ้นไปกระเช้า ไหนชี้ให้ดูดีกระเช้าเป็นไง โอเคปะใส่ตัง เพื่อนๆ
เพื่อน
ถา
หา
กำลังขึ้นรถราง
น้องแรง
ไหนซื้อตั๋วกี่บาทนะคะสิบบาท
บ้า
ไหนโชว์ตั๋วให้เพื่อนๆดูหน่อย กลัวไหมเนี่ย
บัว
ไม่เห็นต้องกลัวเลยเนี่ย เพื่อนๆก็ขึ้นมาเยอะแยะเลย คนเยอะมากเลยนะคะ เราก็กำลังจะขึ้นไปด้านบน นี่ ครั้งแรกของการมาวัดถ้ำเสือของคุณแม่แล้วก็ถามด้วย นิดนึงนะ นิดหน่อยเอง
เราไม่ลง
ว้า ย ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
อะไรนะ ไม่เห็นเป็นไรเลยเหรอ ใช่ปะ สบายมาก
สบายมาก จะตกน้ำ
เดี๋ยวตอนนึง ไม่มีตกหรอกกำลังขึ้นเขาอยู่ สูงมาก
สูงมาก
ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ
ถึงแล้วค่ะเพื่อน
เดี๋ยวเราทำบุญกันนะคะ
เราทำบุญกันนะคะ
อ่ะถาพาไปไหมทำบุญตรงไหนบ้าง ไปซื้อ ไปซื้อธูปเทียนดอกไม้ตรงไหนคะ อ่ะ นี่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  จะไปดูอะไรอ่ะ
ไปดูแล้ว
ดูเสือเหรอ
ดูสาว
อ่ะไปดูช้างไปดูเสืออ่ะไป
องค์ใหญ่ด้วย
อืม
วิชาหน้าด้วยไม่เสียด้วย
ไหนตรงไหนคะเสือ ไหว้หรือยัง ไหว้พระหรือยัง โอ้โห
ผมจะเอาตังมา
เอาตังไปทำอะไรลูก
จะเปรี้ย
หยอดเหรอคะ
เยอะ
อ่ะโอเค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  เดี๋ยวเอาให้
เอาเหรียญเอาเหรียญค่ะ
เอาเหรียญนะคะโอเค
ค่ะ
ค่อยๆเดินขึ้นไปนะอ่ะ ดูทางด้วยค่ะชึบ เดินไปเลยเดี๋ยวแม่คอยตาม ชึบ อืม
ลูกเสีย
ค่ะอ๋อตรงนี้มีเสือค่ะ โอเค หยอดเยอะเลยเหรอคะ ตรงนี้ก็มีพระพิฆเนศด้วยไปเข้าไปด้านในไปไหว้พระด้านในก่อนก็ได้ไป อ่ะไปนั่งไหว้พระก่อนไปนั่งไหว้พระก่อนค่ะ นี่นี่นี่ อ๋อใช่ใช่ใช่ช้าง อ่ะหนูไปไหว้พระไปไหว้พระตรงคุณป้านี่นี่นี่นั่งตรงนี้ก็ได้ให้คุณป้าเขาถ่ายรูปนี่นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้มาถ่ายรูปให้เร็วๆหยอดถึงไหมคะ หยอดถึงไหมลูก ไม่ใช่แล้ว <laughs> นี่ข้างบนนี้นี่นี่รูอยู่นี่ถึงไหม ถึงไหม
ไม่ถึง
เอ้ยถึงแล้วจะถึงแล้วนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ หยอดด้วยตัวเองเก่งมากสาธุด้วยสาธุด้วยสาธุ สาธุ <laughs>
สองแปดหนึ่งหนึ่ง
อ่ะไหว้ นี่หันทางนี้ดิ ยังไม่อยู่ข้างหน้าเลยหันก่อน
ป้อนเฉยๆอ่า เห็นไหมเขาตั้งแต่เล็กเขายังไหว้
เอาหยอดตู้เลยลูก
เห็นไหมเก่งนะ
หยอดยัง โอเคสาธุอีกทีนึง โอเค อยากเขย่า เดี๋ยวดูว่าน้องนิฐาจะได้เลขอะไรนะคะอ่ะ โอ้โห พอล่วงแล้วขอจับดูหน่อยค่ะว่าเลขอะไร ดูหน่อยค่ะไหนขอคุณแม่ดูหน่อย นี่นี่นี่เลขอยู่ตรงนี้ลูก นี่นี่นี่ เลขอะไรอะ
เลขห้า
เลขห้า เรียกว่าสองเก้าดูดูเองว่าสองห้าหรือสองเก้านะคะโอเค เพื่อนๆไปทำบุญ
เพียงเพียง ไปทำบุญ
ไปไหนคะ
ไปบอกเป็นค่ะ
อ่ะเชิญค่ะไป เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ
อะไร คุณย่า คุณย่า
อืม อ่าหนูไปหยอดตู้ในโบสถ์นะ อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง อ่ะ หยอดตู้ สาธุยังอะสาธุก่อน โอเค รูปให้ดังๆ รูปสองมือ สองมือเลย อุ้ยดังด้วยดังด้วยดังด้วย สาธุก่อน มาพามาดูภูเขา อ่ะไปนกอินทรีไป เสื้อหลุดไปข้างแล้วค่ะ ข้างข้างไหล่อ่ะ ไหนนกอินทรีเอาพาเพื่อนๆไปดูสิ อันนี้เขาเรียกว่านกเงือก อ่ะอันนั้นก็นกเงือก
นี่นะ ตัวเจ็ดนี่นะ ตัวเจ็ดนี่นะ
นกเงือก ไหนนกอินทรีเอาพาไปดูนกอินทรีสิ
น้องอีซีอยู่ไหน
ตรงไหนเขาเรียกภูเขานะคะ
โอ้ย
ไหนไหนชี้ภูเขาให้ดูหน่อยค่ะ
นั่นอะไรอะ
ตรงไหนเขาเรียกภูเขาไหนชี้ภูเขาให้ดูหน่อยค่ะ ชี้ภูเขาเพื่อนๆดูหน่อย โอ้โห
น่ากลัว
ไหนคะนกอินทรีค่ะ ไป ไหนชี้หน่อยนกอินทรี
ไม่มีนกอีซี
ข้างนู้นไง นู่นไง นี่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  เห็นยัง ไปเลยค่ะ เอา
ไปตัวนู้น
อ๋อ ตัวนู้นก็ได้เอาไปอ่ะ เดินดูทางด้วยค่ะ ดูทางด้วยค่ะ เวลาเดิน
อะไรอะ
นกอินทรีใช่ไหมคะ
อะไรอะ
นกอินทรี ดูทางด้วยนะคะ ตรงนั้นเป็นทางต่างระดับ ดูทางด้วยนะคะ
ตัวหนูน่ะ
อ่า ดูหุ่น หนูเห็นทางไหมเนี่ย ขาล่วงนะ นี่ทางล่วงนะ
มาอะไรอะ
ฮะ
มาอะไร
ม้าเทวดา เพื่อนเป็นไงคะ
เพื่อนๆเป็นไงคะ
พระใหญ่ไหม ไม่ ให้หนูว่าพูดว่าพระใหญ่ไหมคะ ไม่ หันมามองแม่ก่อน พระใหญ่มากเลยค่ะ
ขาใหญ่มากเลยค่ะ
แล้วแล้วคุณยายรออยู่ที่ไหนคะเนี่ย
จะอยู่ข้างล่าง
โอเค งั้นเราไปหาคุณยายกันหรือยังคะ
ยัง
ไปเถอะไปนะ โอเคป่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะลง
ตรง ลง
อ่า ลงกระเช้ากันนะคะ
ลงกระช้ากันนะคะ
โอเค
เรา ไม่ได้อะ
อ่าเดี๋ยวลงเดี๋ยวลง อืม ขากลัวไหมคะ ไม่กลัวหรอกเนอะ กลัวไหมหันมาบอกหน่อย กลัวหรือไม่กลัว ไม่กลัวเราขึ้นมาแล้วหนึ่งรอบ กระเช้าสูงมากเลย สูงมากเลยค่ะแล้วก็กำลังจะลงกันนะคะ นิดหน่อยเองใช่ไหม <laughs> ใจเต้นตุบๆๆเลยอะถา ขาลงขาลงแบบคือเร็วกว่าขาขึ้นแล้วแบบกลัวไหมคะบอกเพื่อนๆที่กลัวไหมคะ
ไม่กลัว
ไม่กลัว ไม่กลัวจริงๆใช่ไหมคะ โอ้
อยู่ที่ไหนแล้ว
อ๋อยายอยู่ตรงไหนล่ะคะกำลังลงไปนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างนะคะ
ลองไปหายายที่ข้างล่าง
ค่ะ
ยาย
เดี๋ยวเราจะไปไหนนะคะทานข้าว
ทานข้าวกันนะคะ
อ่านำมาเลยค่ะ
ทานมาเลยค่ะ แถวนี้ก็มีดินฟ้าด้วยนะ
อืมมีชิงช้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าค่อยๆเดินดูทางหน่อยค่ะ
ดินฟ้าอยู่ไหน
ระวังร่วงนะคะ
ดินฟ้าอยู่ไหน
ชิงช้าอยู่ทางนู้นอ๋อค่ะ
ดินฟ้าอยู่ไหน
อยู่นู่นค่ะ นู่นร้านอาหารตรงนู้นค่ะไปค่ะเชิญค่ะ
มีร้านขายน้ำ
เชิญค่ะไอ้ไหนถามไม่จุงคุณยายมาด้วยล่ะคะถามไปจุงคุณยายหน่อยค่ะ
โอ้ยน่ารักจังลูก
อืม อาฉาแนะนำคุณยายหน่อย
นู่นนู่นนู่น
เออนู่นนู่น
นู่น
หารัก
อาหารร้านร้านอาหาร
ร้านอาหาร
แล้ว ไอ้สิงฟ้าอยู่ไหนมีสิงฟ้าด้วย
อืม
อ้าว
ไม่ไม่ไม่
ให้จุงยายสละ
อ่ะให้จุงยาย
ไม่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 มีสิงฟ้าไหม
มีค่ะมีมีมี
เดี๋ยวโลน เดินไปได้ไงอ่ะ
สิงฟ้าอยู่ไหนอ่ะ
นะตอนตอนนี้ถากำลังรออะไรนะคะ
ลังรอ
รอกับข้าว
รอกับข้าว
แต่ถาเป็นไงหิวป่ะ คือว่า คือว่ายังไม่ต้องทันรอพิซซ่าหายร้อนคือ
เออ
คือความแบบอยากกินมากค่ะ
คือว่า
โอ้โห รสชาติเป็นไงบ้างคะอ่ะอันนี้อันนี้กินอะไรอยู่คะเฟรนช์ฟรายเหรอ
อ้าว เอาอีกแล้วเหรอเบียร์เนี่ย
เฟรนช์ฟรายป่ะค่ะขณะนี้
อย่างนี้
เรากำลังรอ
รอ
ที่จะไปให้อาหารอะไรนะคะ
อาหารยีราฟ
อาหารยีราฟอาหารสัตว์
ไม่ยีราฟอยู่นู่น
อ๋อ อันนั้นมันเป็นหุ่นเดี๋ยวเราไปให้ของจริง เรา เรารอให้อาหารค่ะซื้ออาหารมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ไหนดูสิเขาเรียกอะไรคะ
แค
แครอทใช่ไหมคะโอเคโอเคอ่ะพี่ขึ้นมาก่อน
ไปถืออาหารมาถาดหนึ่ง
อ่ะ
ยกมาอันเดียว
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอเวลาที่รถบัสนะคะจะออกไปให้อาหารใช่ไหมคะเพื่อนๆหาซื้ออะไรมาอันนี้เขาเรียกอะไรคะ
แครอท เออนายกมาได้เปล่า
โอ้กำลังรอคนขึ้นรถนะคะรอรถบัสกำลังเดินทางนะคะเราขึ้นมารอบนรถกันก่อนเลย อ่าได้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  พอรถเต็มแล้วเราก็กำลังออกเดินทางกันแล้วนะคะ เพื่อนๆเยอะมากวันนี้เพื่อนๆมากันเต็มรถเลย คุณยายนั่งฝั่งโน้นชึบ อันนี้ก็เป็นตรง กวางเยอะแยะเลย
วางวันนี้
มานี่มาหาน้องนิฐาเร็ว มาหา มาแล้ว เอาเอาเอาหาให้แล้วหาให้เออถึงแล้ว คะ ควายกำลังมาเอาหนูให้เขาสิลูกอ่ะหนูเอาลูก นี่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวหนูชูไว้เฉยๆเดี๋ยวเขาก็เดินมาหาเองลูก
รูปไปนิดๆหน่อยๆนะเดี๋ยวมานอนหลับ
อ่ะ อ่ะ
ถ่ายคนนอนหลับก็แล้วกันหรือว่าคนนอนหลับ
นี่ควายอยู่ข้างในนะคะควายอยู่ข้างใน
ต่อไปทุกคนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะนะ ลูกมีหลานนี่ก็ชื่อไอ้หมีนะนะจะชื่อลูกหมีนะ มันนอนหลับอย่างเดียวตอนเช้าๆเลย
นี่ไงนี่ไงให้ให้ให้ตัวที่มาตัวที่มาแสดงว่าเขาหิวลูก ให้เลยยื่นให้ ถึงไหม อะไร ไม่ถึงไงหนูตัวเล็กไงอ่ะ สนุกไหมคะ โอเคไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวคุณยายคุณยายมองใหญ่เลยนู่น นี่ไงนี่ไงมาอีกแล้ว นี่นี่พี่พี่เขาให้ใหญ่เลยพี่พี่เขาให้กันใหญ่เลย
ตัวใหญ่
หนูไม่ต้องโยนหนูให้กับปากเขาสิลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โรงเรียนนอนนอน
อืม
ตัวเจ๊
เออใช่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  อย่าเอาแขนออกไปนะคะเอาแขนเข้ามาโอเค เอาแขนเข้ามาค่ะ อืมกำลังมาหานิฐาแล้วเอ้ยชึบเอ้ย อ่ะเอาอีกอ่ะ
เกีย
ไม่หรอกลูกหนูมีเมตตาเขาก็ไม่ทำอะไรหรอกลูกเอาไปเร็วที่แม่สอนนะอ่ะไป
หนูน้องๆน้องๆจะเด็กนะหนูเอาไป
ไหนไหนมาแล้วอ่ะ เนี่ยเหรอ ตอนนี้ตอนนี้กำลังจะเข้าไปดูเสือกันแล้วนะคะเพื่อนๆ บอกดิ
เข้าไปดูเสียงกันนะเพื่อน
แล้วลูกเข้าโครงการเสือแล้วลูกนะเดี๋ยวดูข้างซ้ายมือเดี๋ยวผู้หญิงจะจอดใกล้ๆโดนก็ถ่ายรูปนะ
จ้ะ อืม
ด้านซ้ายแล้วนอนอยู่บนแคร่นั่นน่ะ
นอนนอนนอนยายเห็นเสือแล้วนู่น
ตัวมันเท่านั้น เมื่อวานโชคดีออกไปรอดมาอีกสามตัวน่ารักอยู่ข้างในนี่เขาเขายังไม่กล้าปล่อยออกมาตัวมันยัง
ฝั่ง
นั่นนั่นนอนอยู่นั่นแหละ
เหนือเนี่ย
เดี๋ยวหนูถ่ายเจ้าใหญ่ยักษ์นะนะนอนอยู่บนแคร่ลูกหนูเตรียมกล้องมาข้างซ้ายมือนี่หนูเอ้ยนี่นี่นี่ดูนอนแลบลิ้นเด้งอยู่ข้าง
นั่นไงเสือ นั่นไงนั่นไงนั่นไง
นอนโบราณ
ซ้ายมือ นี่ยายจ๋า ยายจ๋าเปิดประตังน้อยหนึ่งยายได้เห็นตัวใหญ่ยักษ์
<laughs> ยายกลัว
เห็นไหมลูกยายเห็นไหมเอาเลยเอาเลยหนูหนูน้องน้อง
ไหน
มันนอนพักผ่อน
ยีราฟอยู่ไหน
ยังไม่ถึงยีราฟเลยอันนี้เสือก่อนอุ้ยนอนแลบลิ้นอยู่น่ะ
ยังยังไม่ถึงลูก
เราไปดูเสือไปดูถ่ายรูปอยู่ด้านขวามือนี่เด้อนี่
ปะ นี่ถามนี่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 มาดูไหม
นี่นี่นี่ ดูที่เจ้าใหญ่ไหมนี่นี่ไอ้หนู ผมไปดูที่ ว้าวถ่ายรูปยายจ๋าจะเห็นไหมยายครับนี่นี่อยู่ข้างขวามือแน่นอนเป็นกองอยู่นะครับ
ถามมาดูเสือฝั่งนี้นี่
นั่นน่ะ
เสือนอนนู่นลูก
เห็นไหมลูกเห็นไหมถ่ายรูปนะ น้องๆมาถ่ายรูปจับสิงโตลูกแล้ว
โอ้
ไม่
เออ
สิงโต
กลัวนะไม่กลัวนะ
ตัวนี้ตัวพ่อมาลูกนี่นี่
อ๋อตัวพ่อ
มันขึ้นมันได้
ตัวพ่อมันครับ
อุ้ยนู่นนู่นนู่นวิ่งมาอีกแล้วนู่นนู่นเห็นป่ะ
นั่นมาแล้วผู้เลงผู้เลงแล้ว
โน่นโน่นพี่พี่เลี้ยงเขาไล่ขับมาแล้ว เขาจะไปแอบเราดูทางโน้นนะดูดู
ว้ายกลับไปแล้ว อ๋อไอ้รถม้าลายมันไล่
ลูกมันครับลูกมัน
เฮ้ยนี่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 
นั่นนั่นนั่นโอ้ย
เฮ้ย
ตีนมันเริ่มเลย
อันนี้พ่อมันครับยายตัวใหญ่ มันก็จะกัดลูกมัน เออเมื่อวานไม่ได้ปล่อยแต่ต้องพี่เลี้ยง
อุ้ยถาตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มากลูก
ต้องพี่เลี้ยงเขาครับ
ไม่กลัว
เหมือนในโทรทัศน์นะไม่กลัวหรอก
อยู่ในกรงนู้นมากมาย
เดินมาโชว์ตัวใหญ่เลย
มาแล้วมาแล้ว ยายมาแล้ว
เสือดำไงลูก
กลัวไม่กลัวอยู่กับยายก็ไม่กลัว
เจ้าดาวมาแล้วยาย
ตัวใหญ่ไหม
เอาละเอาละเดี๋ยวผมจะ
ตัวใหญ่ไหมคะ
มันนอนแล้ว
ออกได้แล้วมันนอนแล้ว
ง่วงง่วงง่วง เหมือนแมวเลยไหมเหมือนพี่นินจาเลยไหมอันนี้เป็นเสือดำนะคะ
แมวบ้าตัวเบลอ
อันนี้เสือดาวนี่อันนี้เสือดาวนะที่มีลายๆค่ะเห็นไหม
ให้ออกมาเลยครับอยู่ในกรงทั้งหมดเลย
เห็นไหม อันนั้นเสือดำอันนี้เสือดาวนอนนอนอยู่ตรงกอไผ่เนี่ยเห็นปะอันนั้น เหมือนพี่นินจาปะ
ฝนไม่ตกฝนได้อะไรไม่มารับแขกกันเลยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวคนจะใจบุญเขาเอาอาหารมาให้มาเร็ว ออกมาออกมา
อันนี้เป็นกวางดาวกวางค่ะ
จะเป็นลาเร็วเร็วออกมา
หาเอาอาหารให้กวางไว้ฝั่งนี้เอาไหม
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
ได้ไหม ไป นี่อูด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 
อูดกินไหมอูด
ยังไม่มองยัง
อูดพี่อูดมาแล้ว
เออ
<laughs>
ไอเดี๋ยวไม่หรอก
ไม่ต้องกลัวเขาเขาอยากกินถาก็เอาอาหารให้เขาสิลูก หาเอาอาหารที่ยายให้พี่อูดอ่ะ
มันไม่กล้าหรอกมันงับเอา
ไม่งับ ไม่งับไม่งับ อ่ะเอาให้เขาเลยเอาให้เขาเลยอ่ะ ชูชูมือออกไป เขาไม่มีกัดหรอกลูกเขาก็เหมือนเรานั่นแหละ อุ้ยรับตัวตัวใกล้นู่น
เอาเลย
อ่ะเร็ว ยื่นให้เขาเลยยื่นให้เขาเลย ยื่นเลยอ่าอ่ะหยิบมาหยิบมา
เลยลูกลุยให้หมดเลยตรงนี้
หยิบมา เร็วๆให้หมดเลยตรงนี้ ให้เขาไปเลยลูกอืม เก่งมากเก่งมากอ่ะ ให้ตัวนู้นบ้างให้ตัวนู้นบ้างอ่ะ หนูยื่นไปยื่นไปสิเขาอ้าปากมาแล้วเห็นไหม โอเคเก่งมาก อ่ะหยิบหยิบ อ่ะหยิบหยิบเลยเก่งมาก โอ้ เขามากินตรงพี่นิฐาเยอะแยะมากเลยค่ะ พี่ค่ะแบบอยากให้เขามาก อ่า
ตัวไม่ต้องไอตัวเออหนูตัวเล็กๆลุยเลยลูกลุยเลยลูกอย่าไปกลัวมันจับพวงมาได้ลูกอย่าไปจับเขาอย่างเดียวเลย
เก่งเก่ง เดี๋ยวเขากำลังเคี้ยวอยู่
ลุยให้สนุกเลยลูกนะ ลูกเป็นห่วงคุณเรื่องไปเว้ย
อ่ะ
ไปเว้ยฝนตกด้วยเนี่ยเนี่ยเหลืออีกห้านาทีแค่นั้นเอง
จับได้โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้เรากำลังนั่งรถจี๊ปนะคะเพื่อที่จะเข้าไปดู ยีราฟ โอเค น่ากลัวเหรอไม่กลัวเมื่อกี้หนูให้อาหารมาแล้วหนึ่งรอบไง แล้วก็มีมีคุณลุงเป็นคนทำปะพาไปเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูไปด้วยนะคะอ่าสำหรับตะลุยยีราฟนะคะจะแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือตะลุยยีราฟหนึ่งแพ็กเกจแล้วก็ตะลุยสวนสัตว์เมื่อกี้ที่นั่งรถบัสอีกหนึ่งแพ็กเกจนะคะนะคะคนละส่วนกันเนาะ แล้วก็มี ที่ขับรถพาไปโอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับยีราฟกันไปดิเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับยีราฟกันเพื่อนๆ มาถึงพี่ยีราฟก็เดินเข้ามาหาเราเลยนะคะ แล้วก็มีม้าลายด้วย เราสามารถขับรถยนต์ส่วนตัวเข้ามาเองก็ได้นะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
อย่าเล่นลูกอย่าเล่นอย่าเล่น
มา
ไปหนูเดินลง
จะได้ทันฝนครับ
มามาเดินลงมาเร็วๆ เดี๋ยวฝนตก
รับน้อง
ไม่ได้ลูกลงไม่ได้จ้ะ
ได้ ลงไม่ได้เพราะว่าเขาตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเขาบอกว่าอีพี่ยีราฟอะหนูชอบไหมเนี่ย หนูชอบตัวไหนสุดยีราฟหรือว่า
หนูจะลงแบบนี้
ลงไม่ได้ลูก
ลงไม่ได้ เขาบอกว่าถ้าลงไปแล้วแบบว่า คือห้ามลงใช่ไหมคะถ้าลงไปแล้วเขาจะมองไปไกลๆเนอะเขาอาจจะเตะเราได้
ครับ
ใช่ค่ะ
อืมเห็นไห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 มนี่นี่นี่มาแล้ว ยิ้มไว้ เรายิ้มไว้ มองกล้องแล้วยิ้มไว้อย่างเดียวหน้าที่อ่ะ
เฮ้ยหนูจะลงมา
หนูไม่ต้องลงอันนี้อ่ะ อันนี้ให้พี่ยีราฟ คะวัดไหน
วัด
วัดทิพย์
มาดิ
สุคนธาราม ไป เมื่อกี้เราทำอะไรถวายสังฆทานเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราไปไหว้พระในในโบสถ์นะ
ในบท
ค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ ระวังนะคะ
เดี๋ยวมา
ค่อยๆค่ะ ไม่ต้องรีบ
ไม่มามีที่อะไรจะมี
อ่าตอนนี้เราก็อยู่ในโบสถ์แล้วนะคะ โบสถ์จะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ เดี๋ยวเราไหว้พระขอพรกันก่อน อาถานั่งไหว้พระก่อนลูก นั่งตรงนี้ ตรงนี้แหละ ตรงนั้นแหละ ไม่มี อ่ะนั่งไหว้พระก่อน นั่ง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  กราบหนึ่ง กราบหนึ่งครั้ง เอากราบยังอ่ะ
ยังเกาอยู่
<laughs> ยังเกาอยู่ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม พอแล้วค่ะ
มันเป็นกบ
ลูกหมา <laughs> ลูกหมาค่ะแบบนั้นลูกหมาดิ ขำตรงไหน อ่ะ นี่ก็ เมื่อสักครู่นี้เราไปถวายสังฆทานแล้วก็ไปทำบุญที่ในวัดแล้วก็ไหว้พระในโบสถ์มานะคะ อันนี้จะเป็นพระพุทธรูป ที่เขาจัดสร้าง องค์ใหญ่สูงมาก เป็นพระพุทธรูปปางขอฝนนะ อันนี้ข้อมูลคือ search มาจากเน็ตนะคะ เขาบอกว่าเป็นพระพุทธรูปปางขอฝน เพราะว่าสมัยก่อนนี้เนี่ย ฝนแห้งแล้งมากเลยค่ะ เขาก็เลยจัดตั้งพุทธรูปแล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็
ฝนตก
ฝนตกต้องตามฤดูกาล จริงๆแล้วถ้าใครอยากจะนั่งรถบัสเข้าชมนะคะ สามารถจอดรถได้ที่ลานจอดรถ ลานจอดรถลานที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ นั่งรถบัสเข้าชมเสียค่ารถบัสคนละยี่สิบบาทก็เหมือนกับค่าบำรุงสถานที่อะค่ะ สามารถเข้า
เราเข้ามาก็พอดีมีคนปลา
อ่า เข้าชมอุทยานได้โห พระสวยงามมากเลย แล้วก็
วัดอะไรที่ว่าโบสถ์สวยอ่ะ
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปวัดอื่นกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันที่ วัดสระลงเรือ
เรือ
วัดใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็
อะไรพาใหญ่
อ่ามีพระองค์ใหญ่ด้วย เป็น หลวงพ่อโตนะคะ องค์ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็
มากันนะคะ
อ่า แล้วก็มีหลวงพ่อดำอยู่ทางด้านในนะคะ เมื่อกี้เราไปกราบสักการะกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอ่อนิฐาจะพาเพื่อนๆไปไหนนะคะ ให้
ให้อาหารปลา
โอเค งั้นนำไปเลยค่ะ นำไปเลย อ่าหยอดค่ะ อย่าเพิ่งร้อยเต็มก่อนค่ะ ร้อยเต็มก่อน
เจริญพรญาติโยมที่มาทำบุญให้อาหารปลาในวันนี้ขอให้สุขกายสบายใจ
อ่ะยกมาเลยค่ะ
คิดสิ่งใดให้สมปรารถนา อายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรืองใน
ชึบ อือหือ อ้าว ไหนนิฐา โอ้โห อุ้ยปลาตัวใหญ่มาก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย